ธาตุชีวิตในภาชนะที่แตกต่างกันมากมายหลายชนิดเลยนะคะสามแดนโลกธาตุเนี่ย มีดวงจิตทั้งสิ้น แล้วดวงจิตเนี่ยเขาสร้างเผ่าพันธุ์นะคะในภาชนะที่แตกต่างกันไปมากมายอย่างนี้ได้อย่างไรคะพระอาจารย์ สาธุสาธุค่ะ
พวกเราให้ค่าว่าภาชนะที่พวกเรามาอาศัยนี้ มันมีหลากหลายลักษณะ มีจิตนี่แหละเป็นผู้สร้าง นามสร้างรูปขึ้นมา ให้มีหลากหลายลักษณะ อ่ะ ทำไมจิตถึงสร้างนามสร้างรูปขึ้นมาหลากหลายลักษณะ โอ้ยธรรมะนี้ละเอียดแต่พวกเราฟังไว้เติมปัญญาให้มาก หลักๆนี่พระอาจารย์ ขอชี้พวกเราได้เข้าใจก่อนว่า พวกเราไม่ใช่มนุษย์ และพวกเราก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้หรือโลกใบใดเลย พวกเราคือจิตคือธาตุชีวิตที่ไม่ได้มีรูปร่าง ในความบริสุทธิ์นี้มันไม่มีนามมันไม่มีรูป มันไม่มีการเคลื่อนไม่มีอาการใดๆไม่เกิดและก็ไม่แตกสลายเป็นอมตะธาตุ เป็นต้นธาตุ เป็นมหาเหตุมหาปัจจัย มันคือเรียกว่าเป็นผู้สร้างแล้วกัน จิตของพวกเรานี้เขาขาดแค่องค์ความรู้ พูดให้น้อมเข้ามาหาพวกเราก็คือว่า พวกเราขาดแค่องค์ความรู้ พวกเราคือธรรมชาติใสๆที่ไม่มีองค์ความรู้ ไม่สามารถรู้สิ่งใดได้ พวกเราจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้พวกเราต้องสร้าง นามธาตุและรูปธาตุขึ้นมา การสร้างนามธาตุเนี่ยมันคืออาการ ธาตุบริสุทธิ์ของพวกเรานี้สร้างอาการขึ้นมา เป็นอาการรับรู้ เป็นอาการกระเพื่อมคิดปรุง อาการเหล่านี้เป็นเหมือน ม่านหมอก ที่ปกคลุมธาตุบริสุทธิ์อยู่หรือจะอุปมาก็คือเหมือนฟองสบู่ที่ห่อหุ้ม เนื้อธาตุว่างๆอยู่นั่นเอง อ่ะนี่คือจุดเริ่มต้นนะและนี่ก็ไม่ใช่คนด้วย ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย ไม่ใช่นายกนายขอ ไม่มีชื่อไม่มีนามสกุลไม่มีพ่อแม่นะ พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้นะ ฟังตรงนี้ดี ทีนี้ เมื่อพวกเราขาดองค์ความรู้พวกเราจึงสร้างอาการเหล่านี้มาปกคลุมตัวเองเพื่อจะได้ มีรูปร่างเรียกว่ากายละเอียด มีอาการรับรู้หนึ่งละมีอาการกระเพื่อมคิดปรุง อีกหนึ่งละ มันคิดปรุงเป็นเสียงคิดปรุงเป็นมโนภาพคิดปรุงเป็นอารมณ์สุขทุกข์สงบเฉยๆ แล้วก็คิดปรุงเป็นอาการ ที่เรียกว่าความทรงจำ ทั้งหมดนี้เป็นอาการกระเพื่อมของจิต พวกเรานึกภาพ ออกนะ ว่าความว่างเปล่าใสๆที่มันไม่ได้มีรูปร่างมาตั้งแต่แรก มันได้สร้างม่านหมอกมาปกคลุมตัวเองเรียกว่าฟองสบู่แล้วกัน เมื่อปกคลุมตัวเองแล้วทีนี้ก็มีรูปร่างตรงนี้เรียกว่ากายละเอียด เมื่อมีรูปร่างแห่งฟองสบู่แล้วทีนี้เมื่อมีอะไรมากระทบปึ้งก็รับรู้ได้ถูกไหม แล้วก็กระเพื่อมได้ด้วย นี่แหละเรียกว่าจิตตสังขาร เรียกว่าอาการปรุงแต่งแบ่งออกเป็น เสียงภาพอารมณ์ความจำเข้าใจนะ และอาการรับรู้ ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนฟองสบู่ที่ห่อหุ้มธาตุบริสุทธิ์อยู่ ทีนี้กระเพื่อมสร้างแรงเหนี่ยวนำสร้างอาการปรุงแต่งไปหลากหลาย พระอาจารย์เขาเรียกตรงนี้ว่าการสร้างความเป็นไปได้ จิตของพวกเรา ได้สร้างอาการเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อกระเพื่อมไปหลากหลายลักษณะมากตามแต่เหตุปัจจัยที่มากระทบ เมื่อกระทบแบบนี้จะเกิดการกระเพื่อมปรุงแบบนี้เกิดแรงเหนี่ยวนำแบบนี้ เกิดกระแสยึดถือ พวยพุ่งออกไปเหนี่ยวนำยึดถือกับดวงจิตดวงอื่น ก็เกี่ยวกันวินวิบาก เหนี่ยวนำออกไปก็เกี่ยวรูปคือร่างกาย แล้วก็ยึดรูปนั้นว่าเป็นเราต่อ ทั้งๆที่เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้แม้ตอนนี้ก็ไม่ได้เกิด ตอนนี้ก็มีแต่อาการเฉยๆอาการที่เรียกว่าเสียงเนี่ยกำลังสื่อสารเนี่ยนี่คืออาการ อาการที่เรียกว่าเห็นอาการที่เรียกว่านึกอาการที่เรียกว่าอารมณ์อาการที่เรียกว่าทรงจำมีแต่อาการทำงานอยู่ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน มีแต่อาการ เข้าใจตรงนี้ได้ไหม พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้หรอก แต่แค่พวกเรา ไม่เข้าใจอาการเหล่านี้ เรา สร้างอาการเหล่านี้สร้างเครื่องมือเหล่านี้แล้วก็หลงยึดอาการหลงยึดเครื่องมือ พูดมาแล้วก็ อยากจะบอกว่า ปฏิโท ทำไมโง่ได้ขนาดนี้ <laughs> เอาใหม่ ที่นี้เมื่อธาตุต้นกำเนิดนี้ มันได้สร้างอาการเหล่านี้มาปกคลุมกับเพื่อมมันสร้างความเป็นไปได้ในหลากหลายลักษณะเลย ทุกทิศทุกทางแห่ง ฟองสบู่กลมๆนี้ มันสร้างอาการขึ้นมาหลากหลายลักษณะ ก่อเกี่ยวรวมตัวก่อรูปก่อร่างขึ้นมาหลากหลายลักษณะมาก เมื่อร่างกายนี้แตกสลายมันก็สร้างเหนี่ยวนำสร้าง ลักษณะแห่งรูปร่างขึ้นมาใหม่ เป็นสัตว์ลักษณะต่างๆ ถือครองว่าเป็นสัตว์นั้น เป็นคนในลักษณะต่างๆถือครองว่าเป็นคนนั้น จิตเป็นสัตว์ไม่ได้จิตเป็นคนไม่ได้แต่จิตสร้างอาการปรุงแต่ง กระเพื่อมตามเหตุปัจจัยเหนี่ยวนำก่อรูปก่อนามอย่างเนี้ย ตรงนี้เรียกว่าความเป็นไปได้ ถ้าพวกเราได้เรียน เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของ อ่ะตัว ซี พี ยู ที่มันประมวลผล รับกระแสไฟที่เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยศูนย์ก็คือไม่มีไฟหนึ่งก็คือมีไฟเนี่ยรับเข้ามาแล้วแปลงให้กลายเป็นตัวหนังสือแปลงให้กลายเป็นตัวเลขแปลงให้กลายเป็นบวกลบคูณหารแปลงให้กลายเป็นการวิเคราะห์ประมวลผล เกิดฐานแห่งการประมวลผลตรงเนี้ยเป็นฐาน สองฐานสี่ฐานแปดฐานสิบหกฐานสามสอง ตรงนี้เรียกว่าเป็นระบบบิต นี่เขาเรียกว่าสร้างความเป็นไปได้เพื่อจะให้เกิดลักษณะแห่งองค์ความรู้ ที่พวกเราใช้กันยันทุกวันนี้ ตัวหนังสือที่อยู่ในโทรศัพท์นี้มันประกอบมาจากศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง กว่าจะมาเป็นสระเอ กว่าจะมาเป็นปอปา กว่าจะมาเป็นกอไก่ กว่าจะมาเป็นเสียงเป็นตัวหนังสือเป็นรูปภาพประกอบด้วยศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งซึ่งมีจำนวนบิตมากมายตรงนี้เรียกว่าความเป็นไปได้ ให้พูดแบบอิเล็กทรอนิกส์ อ่ะทีนี้กลับมา จิตของพวกเราก็เป็นฉันนั้น ทำไมจิตถึงได้สร้างความเป็นไปได้แห่งการปรุงแต่งมาหลากหลายลักษณะ อย่างที่บอกจิตเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่ใสมากไม่มีรูปร่าง ไม่สามารถรู้จักตัวเองได้และไม่สามารถสร้างองค์ความรู้แห่งปัญญาให้ตัวเองได้ จึงต้องสร้างนามสร้างอาการรับรู้และการคิดปรุงขึ้นมา แล้วก็ปรุงแต่งในหลากหลายลักษณะตามแต่เหตุปัจจัยที่มาเกี่ยวข้อง ก็เกี่ยวสร้างรูปขึ้นมาต่อในภายหลัง ตรงนี้เรียกว่าการปรุงแต่ง สร้างความเป็นไปได้หลากหลายลักษณะมากเพื่อเรียนรู้จนสร้างอนันตจักรวาลนี้ขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์ในอากาศในอวกาศแม้แต่ สร้างร่างกายที่เป็นมนุษย์ในหลากหลายลักษณะอีก แม้แต่เป็นกายละเอียดที่เป็นอบายภูมิ แล้วก็สุคติภูมิไปถึงพรหมโลกซึ่งก็เป็นจิตนั่นแหละที่สร้างอาการปรุงแต่งก่อนามก่อรูปก่อกายละเอียดและก่อกายหยาบขึ้นมา หลากหลายลักษณะทั้งหมดนี้คือความเป็นไปได้ที่จิตสร้างลักษณะแห่งการปรุงแต่งมาทั้งหมด เพื่อจะได้ อาศัย การเรียนรู้ เรียนรู้ในแง่มุมต่างๆจนวิวัฒนาการแห่งการเรียนรู้ ก้าวมาถึงขั้นแห่งทวนกระแสมาเรียนรู้ตัวเอง ความคิดปรุงแต่งที่เราปรุงแต่ง จากสมัยที่เราเป็นสัตว์ ตัวแรกจนพัฒนาจนเป็นมนุษย์ในยุคก่อน ซึ่งก็ไม่ได้มีสมองหรือวิวัฒนาการแห่งการปรุงแต่งที่ละเอียดมาก แต่ทุกวันนี้วิวัฒนาการแห่งสมองเรามันพัฒนาถึงขั้นที่เรียกว่าและสมองนี่ก็คือรูปนะ มันเกิดมาจากนามก่อนนะวิวัฒนาการสร้างความเป็นไปได้วิวัฒน์ จนมันพัฒนารูปที่มี ความสามารถที่จะปรุงแต่งทวนกระแสเข้ามารู้ตัวเองทีนี้ ทีนี้เราเริ่มมาเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ธาตุต้นกำเนิดที่มาที่ไปของ ต้นกำเนิด พวกเราพอเข้าใจไหม การสร้างความเป็นไปได้แห่งจิตที่เราเริ่ม สร้างวัฏฏะขึ้นมาใหม่ๆสร้างอนันตจักรวาลขึ้นมาใหม่ๆสร้างดวงดาวดวงแรกขึ้นมาใหม่ๆมันค่อยๆสร้างนามสร้างรูปขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย วิวัฒนาการมาเรื่อยๆมันสร้างความเป็นไปได้ขึ้นมาหลากหลายลักษณะ จน เป็นเงื่อนผูกมัด ดวงจิตแต่ละดวงเกี่ยวข้องกันเป็นวิบากสืบเนื่องกันยันทุกวันนี้ พวกเราผูกมัดกันเหนี่ยวนำกันและกันเวียนว่ายในวัฏฏะยันทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้คือนามและรูปนะที่กำลังปรุงแต่งเหนี่ยวนำยึดถือกันและกัน แต่จิตซึ่งเป็นธาตุต้นกำเนิด เขาไม่ได้เป็นอะไรกับที่กล่าวมานี้เลย จิตต้องการแค่ ความรู้แจ้งว่าตัวเองคืออะไรและต้องการรู้แจ้งว่าทุกสรรพสิ่งคืออะไร จิตก็ยังคงอาศัยนามและรูปนี้ปรุงแต่งไปเรื่อยจนถึงที่สุด ในลักษณะแห่งความเป็นไปได้อเนกอนันต์ เหมือนกับเราแผ่รัศมีออกจากก้อนกลมๆอ่ะ มันแผ่ไปทุกทิศทุกทางอ่ะ มันเกิดความเป็นไปได้ในองค์ความรู้ที่หลากหลายลักษณะและก่อรูปร่างในหลากหลายลักษณะเข้าใจนะ มันแผ่ออกไป สร้างอาการในทุกทิศทุกทางเรียกว่าความเป็นไปได้เนี่ย จึงเกิดรูปและนามหลากหลายลักษณะเป็นมิติ ต่างๆมากมายมิติแห่งกายหยาบ ซึ่งก็มีแค่สามมิติมิติกายหยาบก็แบ่งออกเป็นหลากหลายลักษณะมาก อย่างที่บอกสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์ในอากาศในอากาศแม้แต่เป็นมนุษย์หลากหลายลักษณะ ทั้งหมดนี้รูปทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากนามคือพลังงานที่พวยพุ่งออกมาจากจิตเป็นอาการปรุงแต่งเป็นอาการรับรู้อาการกระเพื่อมคิดนึกอารมณ์ความทรงจำ อาการเหล่านี้เรียกว่านาม นามเหล่านี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาจากจิตซึ่งเป็นธาตุต้นกำเนิดสร้างอาการเหล่านี้สร้างเครื่องมือเหล่านี้เป็นเครื่องมือไว้ใช้ชั่วคราวเพื่อเรียนรู้ รวมความก็คือจิตสร้างนามสร้างรูปเป็นเครื่องมือชั่วคราวเพื่อเรียนรู้ เมื่อรู้แจ้งเมื่อไหร่ก็จะทิ้งทันที เข้าใจไหม พวกเราจึงมาอาศัยร่างกายนี้ชั่วคราว เป็นภาชนะชั่วคราว พวกเรามาอาศัยเสียงนี้เป็นภาชนะเป็นเครื่องมือชั่วคราวมโนภาพอารมณ์อาการรู้ความทรงจำเป็นเครื่องมือชั่วคราว แต่พวกเรากลับยึดชั่วโคตร <laughs> เพราะพวกเรายังไม่ทวนกระแสมารู้แจ้งจิต พุทธะได้ทวนกระแสมารู้แจ้งจิตได้รู้ว่าตัวเองคือธาตุใสบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่รูปนามพระองค์จึงได้แจ้งได้พ้นออกจากวัฏฏะแห่งรูปนาม จิตของพระองค์ไม่สร้างนามรูปอีกแล้วและก็ไม่เกาะนามรูปอีกแล้ว แต่พวกเรายังยึดนามยึดรูปอยู่เลยว่าเราเป็นมนุษย์ว่าเราพูดว่าเรารู้ ว่าเราคิดว่าเรามีอารมณ์ เรายังยึดมันอยู่เลยอ่ะ ในขณะที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะลูกเอ๋ย รูปคือร่างกายหรือวัตถุธาตุหรืออนันตจักรวาลมันเป็นรูปมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรามันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงลูกเอ๋ย ส่วนนามคืออาการรู้ความคิดนึกอารมณ์ความทรงจำ อาการเหล่านี้ที่เราอาศัยมันอยู่เนี่ยใช้เสียงสื่อสารอยู่เนี่ยไอ้สิ่งนี้อาศัยมันสื่อสารเพื่อบอกพวกเราว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง อย่ายึดมัน มันเป็นสภาวะปรุงแต่งเป็นวัฏฏะทุกข์เป็นวัฏฏะที่มันหมุนวนปรุงแต่งแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องเดิมๆนึกแต่เรื่องเดิมๆมีอารมณ์เดิมๆมีความทรงจำเดิมๆมันรู้เดิมๆมันทำงานในระบบเดิมๆคือมันปรุงแต่งกระเพื่อมกระเพื่อมของมันอยู่แบบนี้แค่นี้ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะลูกเอ๋ย เมื่อพวกเราไม่ยึดนามยึดรูป พวกเราจะรู้แจ้งต่อจิตต่อธาตุบริสุทธิ์เพราะพวกเราคือจิตอยู่แล้วแต่พวกเราดันไปอาศัยนามและรูปเราจึง หลงเข้าใจว่าเราคือมนุษย์เราคือเสียงเราคืออารมณ์อาการรู้ความจำเราจึงปฏิบัติเพื่อหลงอยู่ในอารมณ์สงบ ติดอยู่ในมิติแห่งอารมณ์อยู่อย่างนี้ติดอยู่ในมิติแห่งกายละเอียดอันเป็นอาการของเรา เราสร้างอาการเหล่านี้เราสร้างสามแดนโลกธาตุขึ้นมาไว้ใช้ชั่วคราวเพื่อทิ้งแต่เรากลับยึด จนลืมว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า วางทุกอย่างลงให้หมดลูกเอ๋ย แม้แต่เสียงที่พูดนี้ก็ไม่ใช่เราลูก แม้แต่ที่รับรู้อยู่นี้ก็ไม่ใช่เราเหมือนกันลูก แม้แต่ที่รู้แจ้งแล้วนี้ ก็ไม่ใช่เราลูก วางทุกอย่างลงให้หมดลูก ไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราเป็นของของเรา พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าจิตเอ๋ยจงอย่ายึดนามยึดรูปนะจิตเอ๋ย เข้าใจหรือยังและนี่แหละคือ ต้นกำเนิดที่จิตสร้างนามสร้างรูปขึ้นมาหลากหลายลักษณะมาก นี่คือความเป็นไปได้ เพื่อให้หลากหลายลักษณะนั้น มันได้เรียนรู้ทุกแง่ทุกมุมแล้วทวนกระแสกลับมามารู้จักตัวเองซะ ได้แต่จิตทั้งหลายได้แต่เฝ้ารอ วิวัฒนาการแห่งนามรูปที่มันกระเพื่อมไปจนถึงที่สุดแล้วสะท้อนกลับมารู้จักตัวเอง เหมือนกับเราส่งคลื่นซาวน่าออกไปจากเรือใต้ เรือดำน้ำส่งคลื่นออกไปปึ้ง มันแผ่ออกไปนานเลยมันแผ่รัศมีออกไปทุกทิศทุกทางเลยนะ จนมันไปกระทบอะไรบางอย่างแล้วมันสะท้อนกลับมา มันจึงจะมารู้จักว่ามันคืออะไรและสิ่งที่ถูกกระทบคืออะไร และสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่ส่งกระแสออกไปคลื่นโซน่านี้ส่งออกไปเพื่อต้องการความรู้ ไม่ได้ต้องการคลื่นโซน่า ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแต่แค่ต้องการแค่ความรู้ จิตต้องการแค่ความรู้จิตไม่ได้ต้องการรูปและนาม จิตต้องการแค่ความรู้แจ้งเรียกว่าองค์ความรู้แห่งปัญญาหรือเรียกว่าวิชา จิตเราเป็นจิตอวิชชา ต้องการแปลสภาพเป็นจิตที่เป็นวิชา คือเป็นองค์ปัญญานั่นเอง เรียกว่าแปลเนื้อธาตุจากธาตุที่ไม่มีองค์ความรู้แปลเนื้อธาตุเป็นเนื้อธาตุแห่งองค์ความรู้นั่นเอง อ่ะนี่คือคำตอบของคำถาม